สวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้ Exciter นะครับ เป็นตัว วี หนึ่ง นะเข้ามา เดี๋ยวบังจะทำการอัปเกรด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี กับกล่อง อี ซี ยู กันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับ Exciter ใครอยากอัพ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี ตามบังได้เลยนะครับ
วันนี้นะครับ Exciter เข้ามาอัพ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี นะ โอเค บังก็ถอดข้างบนเตรียมงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับชุดนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี แบบติดตั้งง่ายนะ ลูกค้าเลือกก็จะใช้เป็นหัวฉีดเดิม เพราะว่าเดี๋ยวเรามีกล่องจูน เราก็ใช้กล่องจูนยกหัวฉีดเดิมขึ้นมาได้นะครับ ก็โอเค กล่อง อี ซี ยู ก็ใส่แล้วก็สามารถปลดรอบนะ ปลดล็อกรอบนี้เราก็ใช้เป็นฝาวาล์วเดิมนะครับ เราก็แต่ง pot แต่งเบ้าเพิ่มนิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันได้เลยนะครับสำหรับชุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี ใน Exciter การติดตั้งลูกสูบนะครับ ก็สังเกตนะครับ จะมีลูกศรนี่ ลูกศรนี้จะชี้ไปทางไอเสียนะครับ เวลาใส่ก็ไอเสียจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ไอเสียอยู่ตรงนี้ หันลูกศรเนี่ยลงนะครับ โอเค วิธีการติดตั้งลูกสูบเข้าไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมใส่กิ๊บล็อกให้ดีนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเล็งให้ดีนะครับ ถ้าเราใส่กิ๊บล็อกตรงนี้ไม่ดีนะครับ มันหลุดได้ก็จะทำความเสียหายในอนาคตได้นะครับ
นะครับ บังก็ติดตั้งลูกสูบกระบอกสูบเข้าไปเรียบร้อยละนี่ไง วิ่งวิ่งเลย เตรียมตัวไปแรงประกอบฝาทุบกันต่อเลยนะครับ
โอเคนะครับ เราก็ประกอบชุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี เข้าไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับ ประกอบฝาวาล์วเรียบร้อย แคมเดิมนะครับสำหรับสเปคตัวนี้ นะครับ ก็ คันนี้นะครับเราก็ใส่กล่อง อี ซี ยู นะนี้เราใส่เรียบร้อยเราก็จะเริ่มสตาร์ทฟังเสียงกันเลย
ก่อนจะประกอบทั้งหมดเราควรจะเช็คก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องถอดรื้อบ่อยๆ ถ้ามีเสียงดังอะไรแปลกๆก็ถอดออกมาเช็คนะครับ
อ่าโอเค เราก็ ฟังเสียงนะครับ หลังประกอบชุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี เข้าไป โอเค เครื่องเงียบ ก็เดี๋ยวเราประกอบต่อได้เลยนะ ถ้าเครื่องเงียบนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซีซี ใช้กล่อง อี ซี ยู นะครับ เวลาเราทำเสร็จนะครับ เราก็สามารถจูนยกหัวฉีดได้เลยนะครับ เพราะว่าใช้กล่องนะครับ ยกขึ้นมาเลย นะครับ ก็ เราไปตั้งค่าคันเร่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอเราตั้งค่าคันเร่งเรียบร้อยแล้ว เราก็ มาจูนยกหัวฉีดได้เลยนะครับ นะครับ เราก็จูนบวกไปเลยนะครับ แต่ละคันก็อาจจะเลขไม่เท่ากันนะครับ ก็บวกเท่าไหร่ก็บวกไปเลยนะครับ อ่าของเราอันนี้คันนี้ใช้ประมาณเท่านี้อ่าสำหรับใครที่ ใช้กล่อง อี ซี ยู อยู่นะครับ ก็ ก๊อปเลขเราไปได้เลยนะครับ ใช้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอัพหนึ่งร้อยหกสิบห้าแคมเดิมนะครับ ก็โอเคของ อี ซี ยู นะครับ โอเค ใส่กล่องนี่ก็จะปลดล็อกรอบได้เลยนะครับอย่างเหมือนจะใช้รอบหมื่นหมื่นพันหมื่นสองพันเลยนะครับ ก็ปลดได้เลยนะครับ กล่องตัวนี้ปลดได้เรียบร้อยนะครับ ก็มีโหมดให้เล่นนะครับ มีโหมด Eco แล้วก็โหมด Race นะ โหมด Race ก็จะ มีองศาไฟที่ แรงหน่อยนะครับ โหมด Race ก็จะองศาไฟแก่นั่นเอง นะครับ ใครจะจูนโหมด Race ก็เข้ามาที่โหมด Race แล้วก็ตั้งค่าคันเร่งนะครับ ตั้งค่าคันเร่งเสร็จแล้วเราก็ไปที่จูนน้ำมันนะ แต่ละโหมดนี้ครับน้ำมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเวลาลูกค้าใช้แต่ละโหมดก็ดูกันให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีรถใครจูนโหมดไหนแล้วมากระโดดอีกโหมดเนี่ยถ้าเป็นรถโมมากๆเนี่ยบางที น้ำมันมันไม่เท่ากันพังได้เลยนะครับดังนั้นเวลาการที่เราจะใช้โหมดไหนเนี่ย เราต้องดูว่าเราจูนในโหมดไหนด้วยนะครับบางที อีกโหมดนึงไม่ได้จูนไว้ก็ทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้เช่นกันนะ โอเคสำหรับคันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าซีซีนะครับกล่อง อี ซี ยู นะครับ โอเค พร้อมซิ่งแล้วนะ โอเค ไปใครชอบก็ ติดต่อมาได้นะครับอยากซิ่ง โอเคเสร็จเรียบร้อย
สำหรับคนที่สนใจชุด อัพ ซี ซี นะครับ ติดต่อบังเข้ามาที่เพจบน Facebook AKK Racing ได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ ใครจะปรึกษาต่างๆนะครับ ทักมาที่เราเลยเพจ AKK Racing นะครับ สุดท้ายนี้บังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ